สวัสดีค่ะ เจนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Audio Book ของอ้อนรักปรารถนาร้ายวางจำหน่ายแล้วที่ เมป Market นะคะ อยากฟังยาวๆ สิบสาม ชั่วโมง ไม่มีการ uncut ใดๆทั้งสิ้น เชิญไปเลือกชมได้ที่ เมป Market ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่สิบสอง ครอบครัวบันเทิง ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผลตรวจก็ออก ซึ่งเป็นไปตามคาด ทำให้คุณแม่ของชัดพงษ์ดีใจจนออกนอกหน้า ถึงขั้นทาบทามให้ฉัตรวีแต่งงานกับลูกชายตนให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่ทั้งสองก็ปฏิเสธ ถึงอย่างนั้นคณิตาก็ไม่คิดยอมแพ้ ตั้งใจจะวางแผนจับสะใภ้ให้ได้ วันนี้ก็ตั้งใจจะพาสะใภ้ที่ตัวเองยัดเยียดตำแหน่งให้ไปพบพี่ชายคนโตถึงบ้านใหญ่ พร้อมกับญาติคนอื่นๆ หนูมาได้จริงนะลูก ไม่ไม่ เดี๋ยวให้พี่ชัดไปรับ ตามนั้นเลย แล้วเจอกันจ้า พอคุณนายวางสาย ลูกชายก็เดินมาบ่นทันที แม่เวอร์มาก ไม่ให้อ้อนตั้งตัวเลย เธอจะอายคนอื่นไหมเนี่ย บ้านลุงคณินคนเยอะจะตาย สงกรานต์คนก็เยอะแบบนี้แหละ ปกติเขาก็มารดน้ำดำหัวลุงแกกันทุกปี ก็นั่นแหละ สถานการณ์ของผมมันไม่ปกติแบบคนอื่น เข้าใจไหมเนี่ย แกจะอายอะไร ฉันสิควรต้องอาย ลูกชายทำงามหน้า อีกอย่างยังไงลุงลุงแกก็รู้กันหมดแล้ว ไม่ต้องพูดมาก ไปรับลูกอ้อนไป แล้วไปเจอกันที่บ้านพี่คี แม่ไปก่อนละ แล้วคุณนายที่สวมชุดไทยเต็มยศ ก็เดินไปขึ้นรถแวน ทิ้งลูกชายให้ไปรับลูกสะใภ้ของเธอแค่คนเดียว ลูกอ้อน ลูกอ้อน เขาอยากเป็นลูกแม่ไหม ถามเขาก่อน บ่นไปอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็ทำตามคำสั่งคุณแม่ราวกับว่าง่าย ระหว่างนั้น คนที่ต้องไปรับก็โทรศัพท์มาพอดี ว่าไงคุณ สถานีรถไฟฟ้าตรงไหนใกล้บ้านคุณที่สุด ไม่ต้อง จะไปรับที่คอนโด ฉันออกมาแล้ว โอ้ยคุณ แล้วทำไมต้องทำให้ตัวเองลำบากด้วยเนี่ย แดดบนถนนร้อนตายห่า ยังจะออกมาขึ้นรถไฟฟ้าอีก เดินนิดเดียวเอง บ่นเป็นตาแก่ไปได้ เนี่ย อยู่บนรถไฟฟ้าแล้ว บอกมาสถานีไหน เป็นแบบนี้แล้วเขาจะทำอะไรได้ ได้แต่บอกที่ที่ใกล้ที่สุดตามคำขอของเธอไปอย่างจำยอม ใครอยู่ในบ้านบ้าง เอาน้ำเย็นๆมาสองขวด เร็วๆนะครับ แม่บ้านที่ได้ยินรีบวิ่งไปจัดการให้ทันที ก่อนเจ้าตัวจะรีบขับรถออกไป เพราะไม่อยากให้เธอรอนาน โชคดีที่วันนี้เป็นวันหยุดยาว ถนนในกรุงเทพค่อนข้างโล่ง ในที่สุดเขาก็ไปถึงก่อนเธอ จอดรถรอริมทางเดินไม่นาน คุณหมอสาวที่ยังคงสวมแว่นตาและแต่งหน้าบางๆ สวมชุดกระโปรงยาวลายลูกไม้สีขาวทรงโมเดิร์นเรียบหรู ก็เดินลงบันไดรถไฟฟ้ามา วันนี้ยายเนิร์ดดูเป็นผู้เป็นคนฮะ ถึงไม่แตะคำว่าจัดจ้าน แต่ก็มองและสบายตา พอฉัตรระวีเข้ามานั่งในรถ ก็ถูกชัดพงบ่นยาว จนเธอต้องเอากระดาษทิชชู่อุดหู นี่คุณ เราตกลงกันว่าจะใช้ชีวิตปกติไม่ใช่เหรอ ที่บ่นๆนี่คือปกติของคุณเหรอ เนี่ย คนเราพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอีกแล้ว ลืมแล้วเหรอว่าตัวเองไม่ใช่ตัวคนเดียว พอ ประโยคนี้สามรอบแล้ว แล้วไปรับปากแม่จะไปกับเขาด้วยทำไม คนเยอะ คุณไม่เขินเหรอ ก็เขิน แต่แม่คุณมีความรบเร้านิดนึงอ่ะ ให้ทำไง ไม่ต้องพยายามพูดให้ดูดีหรอก แม่บังคับคุณใช่ไหม มันก็ปฏิเสธยากอะ ทำไม คุณอายญาติคุณเหรอ ฉันไม่ไปก็ได้นะ หน้าผมไม่ได้บางขนาดนั้น ก็ว่างั้นแหละ นี่เธอ ให้มันน้อยๆหน่อย ใจกล้าบ้าบิ่นให้มันน้อยๆด้วย พอพอ เครื่องบ่นในตัวคุณนี่ติดง่ายเหมือนกันเนาะ เอาเถอะน่าพี่น้องคุณก็คงจะรู้จักฉันผ่านคำนินทา เอ้ย คำบอกเล่าจากคุณแล้วปะ จำคริสกับพัดได้ปะ วันนี้มันอยู่ด้วย อ่า น้องหล่อๆของคุณสองคนอะนะ มันสองคนมีเมียแล้ว น้ำเสียงประหนึ่งว่า คริสกับจิรพัฒน์แต่งงานแล้ว ทั้งที่ยังไม่ใช่ ย่า คนในครอบครัวคุณน่ารักแบบแม่คุณปะ ฉันหมายถึงญาติญาติน่ะ เขาจะยี้ฉันไหม ฉันต้องทำตัวยังไงเหรอ ขาดขาดเกินเกินแบบแม่ผมทุกคน ฉันจะฟ้องคุณแม่ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ไง อยากเป็นลูกสะใภ้แม่ผมขึ้นมาจริงๆแล้วเด้ แล้วลูกชายแม่อยากมีเมียแบบนี้ไหมล่ะ ไม่วาย หันไปเท้าคางกับที่กั้นข้างตัว ยิ้มหวาน มองคนขับรถแล้วทำตาปริบๆ ถ้าเป็นยายเพิงที่เพิ่งออกเวรมา เหมือนอย่างที่เคยเจอกันหลายครั้ง ชัดพงษ์คงไม่ใจกระตุกเท่าวันนี้ ที่เธอมีความน่ารักให้เห็นอยู่หน่อยๆคิดหนักคิดหนัก ฉันล้อเล่น เป็นเมียคุณ เมียน้อยตามมาอีกเป็นพรวนแน่ <laughs> แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ไม่เอาอ่ะ โอ้ย ถ้ามีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วจะเอาเมียน้อยมาเพื่อ เกะกะ หรา เออ แค่ยังไม่เจอคนที่ใช่ ก็หาไปเรื่อยๆไง ขยันหาเนอะ หาทุกวันไม่ซ้ำเลยงั้นสิ พูดเหมือนรู้ แอบตามเพราะแอบชอบผมปะเนี่ย แหวะ ทำเป็นยี้ คืนนั้นนี่ร้องหาแต่ผมนะที่รัก ไม่เถียงเรื่องที่คุณโซฮอตตอนอยู่บนเตียง แต่คุณเคยได้ยินปะ แค่รักสนุก แต่ไม่คิดผูกพันน่ะ โอ้โห ปากดี ผมรู้เหอะว่าคุณยังไม่เคย ก็เริ่มที่คุณคนแรกไง นี่คุณรู้ไหม หันไปเท้าคางมองเขาอีกครั้ง ทอดสายตาพร่า จนอีกฝ่ายร้อนหลังวูบวาบ คุณได้แหกกรงแรดเขาให้แล้วนะ ปกติฉันเป็นคนดีแต่ปาก พอใจมันได้ ฉันอ่อยไม่ยั้งนะคะ ชัดพงเหล่ตามองเธอแวบหนึ่ง พร้อมกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ก่อนรีบกางฝ่ามือดันหัวเธอไปไกลๆ พอเลยพอเลย จะอ่อยใครดูสภาพตัวเองด้วย พุงยื่นขนาดนั้น โอ้ย <laughs> ฉัตรวีเองก็อดขำตัวเองไม่ได้ ไม่รู้จักกันสักนิด แต่เขากลับให้ความรู้สึกเหมือนเพื่อนเล่นที่คุ้นเคยกันมานาน พูดซะฉันเสียเซลฟ์เลย <laughs> ก็มันจริงไหมล่ะ ชัดพงก็พลอยหัวเราะไปกับเธอด้วย โอ้โห วันนี้พาเมียออกงานด้วยเว้ยเฮ้ย เจตะโกนแซวหนุ่มสาวที่เพิ่งเดินมาที่สวนหลังบ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยพี่น้องอัศวธาดาพงศ์ ปากเสียไอ้เจตไม่ใช่เมียเว้ย แค่แม่ของลูก อ๋อ แค่แม่ของลูก หนุ่มๆพากันโห่แซว ขาดขาดกันเกินจริงด้วย ฉัตรวีเขย่งเท้าขึ้นกระซิบข้างหูชัดพงษ์ ทำเอาชายหนุ่มถึงกับหัวเราะดังลั่น ไอ้ยะ มีหัวเราะ มีหยอกกันด้วย มีความสุข มีความสุข เจดแซวไม่หยุด พวกมึงพอเลย ยังไม่ทันรู้จักก็เสียมารยาทกับเขาแล้ว โอ้โห ตั้งแต่มีเมีย เอ้ย แม่ของลูก รู้จักมารยาทขึ้นมาเลย ปกติไม่เคยจะมี คริสแซวบ้าง มึงจะขายกูอีกนานไหม พูดซะ เขาจะไม่ให้กูเป็นพ่อของลูกเขาแล้วเนี่ย <laughs> แล้วหนุ่มสาวที่กำลังดื่มชาในสวนก็พากันหัวเราะครืน พาไปไหว้ผู้ใหญ่ข้างในหรือยังล่ะ คีตะถาม อืม ไปมาแล้ว แม่บอกพวกแกอยู่ตรงนี้เลยออกมาหา คุณ นี่พี่ชายผม คี ทรงดีที่สุดในบ้านแล้ว แต่มีเมียแล้ว นั่นไง น้องเมเมียมัน เด็กกว่าคุณละ ฉัตรวียกมือไหว้คีตะและรับไหว้เมลดา สวัสดีค่ะพี่อ้อน พี่ๆเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เฮฮา อย่าคิดมากนะคะ ฉัตรวีเลยยิ้มกว้างๆตอบกลับไป ผมอายุรองจากไอ้คี แล้วทำไมไม่เรียกพี่คีล่ะ อย่าถามหามารยาทจากคนอย่างมันเลยครับคุณหมอ เชี่ยเจดหุบปาก แค่นี้แม่ของลูกกูก็ตกใจจะแย่แล้ว คุณ เจดกับน้องเขม น้องชายและน้องสะใภ้ นั่นก็ไอ้ทามน้องเขย ที่เพิ่งเดินออกมาคือยายเคสเมียมัน ทุกคนเป็นลูกพี่ลูกน้องผม ไว้เดี๋ยวลำดับญาติให้ฟังอีกที แล้วทำไมไม่ให้พี่หมอนั่งก่อนล่ะคะพี่ชัด เออว่ะอ่ะคุณ เดินตามยายเคสไป ไม่เอาชากาแฟนะเคส ค่ะ เคสลูกสามแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งเหอ จึก โดนไอ้เคสเสียบไปหนึ่งดอก ที่พูดมากๆนี่ก็เจ้าคริส คงจำมันได้ นั่นก็พัด ข้างคริสคือน้องนิแฟนมัน ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งครับ พี่สะใภ้วันนั้นสวยฟาดฟาด วันนี้มาแบบน่ารักน่ารัก ดีครับดีมีหลายลุค พี่ผมจะได้ไม่เบื่อ คริส ชัดพงกดเสียงต่ำ ยัดเยียดกูให้เขานี่ถามเขาด้วย ว่ายังไงคะคุณหมอ คนเฉาโดดเดี่ยวจะมีโอกาสได้รับการตรวจพิจารณาบ้างไหมคะ น้องสะใภ้ของชัดพงษ์อาสาช่วยดัน อ้อนเป็นจักษุแพทย์ค่ะ ไม่ใช่จิตแพทย์ เฮ้ยคุณ เราควรเป็นพวกเดียวกันสิ <laughs> เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากชัดพงษ์ถูกรุมอยู่คนเดียว เค้กค่ะพี่หมอ รับน้ำผลไม้หรือน้ำเปล่าดีคะ เดี๋ยวให้คุณชัดไปหยิบ น้องเคสนั่งเถอะค่ะ อย่ากินของหวานเยอะ น้ำตาลจะขึ้น โอ้โห ความรู้แน่นแฮะ แต่ขอโทษ สองคนนี้หมอนะคะคุณพ่อ ชยาดาแซว รองท้องไปก่อนนะคะ รอตรงนั้นตั้งอาหารแป๊บเดียวค่ะ แม่บ้านที่นี่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เคี่ยวน้ำซุปนานนาน ต้องลองนะคะ ติดใจจะได้มาบ่อยๆ เคี่ยวตั้งแต่ปีที่แล้ว คุณว่านานไหมล่ะ ว้าพี่ชัดนั่นก็นานไป เดี๋ยวเคสไปหาของกินมาให้อีก แล้วเจ้าบ้านก็เดินไปหาสามีของเธอ คุยกันครู่หนึ่ง ชยาดาก็เดินต่อไปที่ซุ้มอาหาร เพื่อเลือกของกินมาวางที่โต๊ะแขกคนใหม่ คุณนี่ก็ขาดขาดกันเกินเหมือนกันเนอะ ถึงว่าอยู่กับญาติญาติได้ นี่แน่ เอานิ้วไปดันแว่นของเธอ แล้วปล่อยให้มันตกใส่จมูกเล็กดังโป๊ก หาช่องด่าผม <laughs> คนที่บ้านคุณน่ารักจัง เหมือนจะใหญ่แต่ก็มีกันแค่นี้แหละ กำลังดีนะคะ สนุกดีออก เด็กๆเจนใหม่กำลังจะมาสินะ ใช่ คงวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเจ้าจิ๋วก็อยู่ในแก๊งนี้แหละ แสบแน่ๆ ไม่ต้องห่วง ถ้าพับเพียบเรียบร้อย คงไม่ใช่ลูกเราละมั้ง เฮ้ย ร้ายได้แม่วะ ค่ะ คุณพ่อ ได้ข่าวว่าเลเวลสูงสุดในบ้าน คุณแม่ของเขาเคยเมาให้ฟัง เพราะช่วงที่รอผลตรวจ มีโอกาสได้ไปเดินช้อปปิ้ง และกินข้าวกับท่านสองคนครั้งสองครั้ง เอามาจากไหน ผมน่ารักสุดแล้ว ไม่ต้องขายเลย เออ รู้ คุณไม่ซื้อหรอก แต่ผมสัญญาจะเป็นพ่อที่ดีให้ได้ พี่ชายผมเท่นะ อบอุ่น รักลูก เดี๋ยวผมค่อยๆไปก๊อปไปเลียนแบบมันมา คุณไม่ต้องห่วง คุณคีน่ะเหรอ อืม คุณคริสนี่น้องคุณคีเหรอ เอ๊ะ หรือน้องคุณ งงเหรอ นิดนึง เอาใหม่ คีคริสเคสเป็นลูกลุงคณินกับป้ายาดา ส่วนเจด พัด แจนเจ สองสาวที่เจอในบ้านคู่แรกน่ะ ลูกลุงคมป้าพา ผมลูกแม่ตา ส่วนน้านิดแกอยู่คนเดียว คนเยอะมาก เชื้อสายจีนไง คุณไทม์ก็โคตรกลมกลืน ไม่เหมือนน้องเขย เหมือนพี่น้องมากกว่า ดูจะเข้ากันกับพวกคุณได้ดีเกิน <laughs> เมื่อก่อนมันก็แบบผมแบบไอ้คริส ไอ้เจด ไอ้พัดนี่แหละ มีไอ้คีที่เก๊กอยู่คนเดียว ตามสไตล์พี่ใหญ่แบกความหวังของตระกูล บ้านคุณเป็นระบบกงสีปะ โอ้โหยายหมอขี้งก ไม่ทันไรหาช่องทางให้ลูกแล้ว หาช่องอะไรล่ะ ถ้าระบบกงสี คุณลาออกจากการเป็นพ่อของลูกฉันเลย ฉันไม่อยากให้ลูกเข่นฆ่าพี่น้องแย่งสมบัติ โอ้ ดูหนังมากไปละ นี่จะเล่าให้ฟังยายสะใภ้ใหม่ สะใภ้ก็บ้าแล้ว ฉันไม่เกี่ยวนะ ลูกโน่น เออเออโทษโทษ ลืมอ่ะ บ้านผมไม่มีกงสี พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันทำงาน แล้วก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัว ลุงคณินได้สิทธิ์คุมทั้งหมด พอมีบริษัทในเครือ ลุงคมก็แยกออกมา จะมีแค่อสังหาที่เป็นบายธาดากรุ๊ป เพราะพวกเราต้องเกาะแบรนด์นี้กิน มันถึงจะมีราคา แต่ถ้าเป็นงานอื่นๆของลุงคมเขาก็กินเต็ม ส่วนคุณนายเกาะพ่อผมกิน พ่อผมเป็นลูกชายคนเดียวของอิสวัต ส่วนพวกผมถูกเลี้ยงให้ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เด็ก อยู่กันมาแบบนี้ ที่มีอยู่ก็เหลือกินเหลือใช้ ตีกันทำไมให้วุ่นวาย ตายไปก็เอาไปไม่ได้ สาธุค่ะ ไม่น่าเชื่อ เคยเข้าวัดด้วยเหรอ คำพระมาเต็ม ว้า สัจธรรมไม่ต้องเข้าวัด ถ้าฉลาดก็คิดเองได้ <laughs> อ้าว แล้วถ้าคุณแต่งงาน เจ้าจิ๋ว ฉัตรวีก้มลงมองท้องตัวเอง ฉันไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณหรอกนะ แต่กลัวลูกอยากได้อะ เขาเป็นลูกคนแรก เผื่อเจ้าแสบมันโลภขึ้นมา คุณจะทำยังไง ไม่ตีกับเมียคุณตายเหรอ เป็นหมอนี่ต้องคะแนนสูงทุกวิชาเลยเหรอ แม้แต่วิชาเพอร์เจอร์ ไม่รู้ล่ะ คิดเรื่องนี้ด้วย ห้ามให้ใครมารังแกลูกฉันเด็ดขาด เออ ไว้จะหาเมียดีๆแล้วกัน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้ ถ้าฉันเห็นท่าไม่ดี ฉันเสี้ยมคุณแน่ อย่าหลงเมียจนลืมสัญญาเรื่องพ่อที่ดีด้วยล่ะ ว้า อาการโคตรหนัก งั้นให้ผมพาเมียไปให้คุณดูตัวด้วยเลยมะ ทำได้ก็ดี ยุ่งยากชิบหาย งี้ขายให้คุณเลยเอามะ ซื้อตอนนี้เลยได้ปะล่ะ พรุ่งนี้หมดเขตแล้ว ปรับตัวทันไหมล่ะคะ พ่อคาสโนว่า โอ้ย โปรโมชั่นสั้นเวอร์ ใครจะเตรียมตัวปรุงวัตถุดิบทัน เออ ปรุงไม่ทันก็เงียบไปเลย ไปะ พาฉันไปห้องน้ำหน่อย พอรับประทานอาหารเย็นเสร็จ ชัดพงศ์ก็ขับรถไปส่งฉัตรวีถึงที่พักของเธอ ก่อนจะกลับมากินเลี้ยงกับญาติญาติต่อ ซึ่งยังคงปักหลักกันอยู่ที่บ้านคุณลุงพี่ใหญ่ของตระกูล ไง อัปเดตชีวิตที่มีเมียหน่อยดิ สนุกหรือเปล่า มึงเลิกว่าเขาเป็นเมียกูสักที สงสารเขาอีเจด พ่อพระ ไม่อยากให้เขามาเกลือกกลั้ว ถามว่า แล้วหันไปขยิบตากับภรรยา เปล่า กูหลอนหู ทุกวันนี้แทบจะเก็บเอาคำว่าเมียเมียเมียไปฝันแล้ว พอเลย กูกับเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วยายหมอเนิร์ดนั่น ก็ไม่มีท่าทีสนใจกูสักนิด แซวมากเขาก็รำคาญไหมมึง ใช่เหรอ เห็นคิกคักคิกคักกันสองคน ไม่ใช่ว่าเข้ากันได้ดีหรอกเหรอคะ ชยาดาเอ่ยตามสิ่งที่เห็น ก็พี่กับเขามีภารกิจร่วมกัน ตีสนิทกันไว้ไม่แปลกปะวะ ตกลงกันว่ายังไงบ้าง เอามาอัปเดตสิ เขาบอกให้กูใช้ชีวิตตามปกติวะคี หนุ่มสาวที่นั่งล้อมวงกันทำเพียงเลิกคิ้วรอคำอธิบาย จริง เขาให้รับผิดชอบแค่เรื่องลูก เรื่องอื่นเรื่องของกูอะไรงี้ งั้นก็ไปเที่ยวได้ด้วยดิ ได้ดิ บอกแล้วไงเขาไม่ใช่เมียกูไอ้ทาม งั้นศุกร์หน้าเราไปเที่ยวกัน คุณทาม ชยาดาหันไปตีตักสามีรัวๆ ก่อนจะถูกเจ้าของตักจับมือนั้นขึ้นมาจุมพิษ ก็ไปด้วยกันนี่แหละ พาพี่ชายคุณไปปลดปล่อยไง เห็นมันเครียดมานาน กูได้เสมอ ตั้งแต่มีเรื่องที่บริษัท เรายังไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลย คุยกับหมอเรื่องนี้แล้วเหรอ คีตะถามย้ำ ใช่ ปกติดีทุกอย่าง พวกมึงก็ไม่ต้องแซวกูเลย ถ้ากูจะไปไหนทำอะไร กูไม่จำเป็นต้องบอกเขา ไม่เหมือนพวกมึง พูดถึงเขามากๆ มันแสลงหู เมียก็ไม่ใช่ เบาได้เบาพวกมึง แล้วไม่ชอบไม่อยากได้เขาแล้วหรอ เนี่ยเนี่ย กูอุตส่าห์กดอารมณ์ชั่วร้ายลงลึกๆแล้ว มึงยังจะขุดขึ้นมาอีกนะคริส กูกลัวมองหน้าเขาไม่ติด เพื่อนกันเขาไม่กินกันเองหรอก ขออย่างเดียว อย่าเป็นอ้อนร่างสองมาใกล้กูก็พอ พอนึกถึงเรื่องอันตราย เสียงคนมั่นหน้าก็เบาลงทันที แล้วไม่กลัวคนอื่นฉกเพื่อนไปกินไง จิรพัฒน์ขยี้ ก็ อึกอักอึกอัก จิรพัฒน์จี้อีก ไม่รู้เว้ย เขารับปากแล้วว่าจะเป็นแม่ที่ดีของลูกไปอีกสักพัก อีกอย่างกูไม่อยากผูกพันกับเขาทางอื่น อยู่ห่างๆคุยกันเรื่องลูกก็พอ กูยังไม่พร้อมทำให้ใครเสียใจ เพราะตัวกูเองยังเอาแน่เอานอนกับชีวิตไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะหยุดอยู่ตรงไหน เป็นไปได้ พวกมึงก็ช่วยกันเขาออกไปไกลๆกูหน่อยแล้วกัน พี่ชัดกลัวตัวเองมีเมีย และจะออกนอกลู่นอกทางเหรอคะ ใช่ครับน้องเขม ยากจัง แล้วพี่ชัดจะรู้ได้ยังไงคะเนี่ย ว่าตัวเองจะหยุดเมื่อไหร่ พี่หมอน่ารักดีออก พี่ยังไม่ผูกพันทางใจกับเขาเลยครับ เม คิดถึงเขาก็แค่เรื่องอกุศล โอเค ก็ตามนั้น งั้นก็ welcome King ชัด ชอน คริสตะโกนเสียงดัง กิ้ง ชนแก้วเสร็จ ชัดพงศ์ก็เดินไปเข้าห้องน้ำ คนที่เหลือเลยถือโอกาสพูดถึง คิดว่าพี่ชัดจะชอบหมอสักวันไหมคะ พี่คี คีตะยิ้มหวานให้ภรรยา คิด พวกกูก็คิด หนุ่มๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน แสดงว่าทุกคนเห็นตาเป็นประกายของพี่ชัดกับคุณหมอ เหรอ ที่รักเห็นของหมอด้วยเหรอ พี่ไม่กล้ามองฮะ เดี๋ยวเธอคิดว่าเราจ้อง เมลดาฉีกยิ้มภูมิใจ แต่เราก็ได้แค่มองอยู่ห่างๆนี่คะ ถ้าพวกเขาไม่รู้ตัวก็ไม่มีประโยชน์ ต้องให้เวลาพวกเขาได้อยู่ด้วยกัน เจดว่า เราก็แค่แซวมันพอหอมปากหอมคอ ไอ้ชัดจี้มาก มันชอบเก๊ก เดี๋ยวไอ้ไฟนั่นจะรู้ตัวช้า แล้วเรื่องจะวุ่นวายไปกันใหญ่